ดอก passion fruit ดอกกระทกรกนะคะ พี่น้องจ๋าเดือนตุลาค่ะ วันศุกร์ที่ 7 เดือนตุลาค่ะ บานพร้อมกันสองดอกค่ะ ช่วงซัมเมอร์เขาก็บานค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนะคะ เขาก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาและนี้เป็นสองดอก สุดท้ายปลายฝนต้นหนาวค่ะ ปลายฝนต้นหนาวของประเทศเดนมาร์กค่ะ มันก็มีแดดบ้าง มีฝนบ้าง ฝนกำลังจะตกนะคะ สวยงามมากๆเลยสองดอกอยู่คู่กันในแบบนี้จ้า twin แบบนี้เลย เราเจอกันในคลิปสั้นๆ ไปแล้วจ้า คุณแม่น้องข้าวขอลาก่อนนะคะ ฝากกด subscribe ติดตามกันยาวๆ กดกระดิ่งด้านบน ทักทายใต้คลิปด้วยจ้า อยู่ดีมีแรงทุกคนนะคะ Have a good weekend, all of you. Bye bye.